คณะพระภิกษุสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกาได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ที่บ้านของกัลยาณมิตรพนอ โฮลเวย์ และกัลยาณมิตรแพตตี้ เฮเยต ณ เมืองคลาร์กสวิลล์นะคะ อยู่ในรัฐเทนเนสซี ซึ่งภายในงานคณะสงฆ์ก็ได้นำสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกัน ในการนี้กัลยาณมิตรพนอ โฮลเวย์ และกัลยาณมิตรแพตตี้ เฮเยต ได้สั่งสมบุญถวายปัจจัยเพื่อหล่อพระบรมพุทธเจ้าค่ะ และได้กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ประกอบด้วย กองบุญสร้างอาคาร 80 ปี หลวงพ่อธัมมชโย กองบุญผ้าไตรจีวรเพื่องานบรรพชาอุปสมบท กองบุญอุปกรณ์เครื่องกันหนาว สำหรับกัลยาณมิตรพนอ โฮลเวย์ เป็นยอดกัลยาณมิตรผู้นำบุญที่เข้มแข็ง ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดพระธรรมกายเทนเนสซี โดยได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมพร้อมกันทั้งครอบครัวอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นกัลยาณมิตรชักชวนเพื่อนๆได้มาสั่งสมบุญร่วมกันอีกด้วยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมบ้านกัลยาณมิตรนะคะ ซึ่งเป็นบ้านสว่างค่ะ ที่เป็นศูนย์กลางให้ผู้คนรอบๆบ้านนะได้มาสั่งสมบุญร่วมกันนะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับกัลยาณมิตรพนอ โฮลเวย์ค่ะ